สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่นิสา กลับมาเล่น Pick a Card กับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะคะ ที่ห่างหายไปอ่ะเพราะพี่นิสาไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงไม่ค่อยจะมีค่ะ ก็เลย ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็อยากจะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้เล่นกันกับพี่นิสานะคะ วันนี้พี่นิสามีสามตัวเลือกมาให้เพื่อนๆนะคะ มีดอกดาวเรือง ดอกพุธสีขาวนะคะ แล้วก็ดอกอัญชันค่ะ ให้เพื่อนๆทำใจให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็คิดถึงหน้าของเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะคะ วันนี้พี่นิสาเองก็มีมาในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งที่เลือกดอกดาวเรืองนะคะ ในหัวข้อนี้เขา คิดถึงเราบ้างไหมนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของเขาและก็ของเพื่อนๆนะคะ The Hierophant นะคะ Page of Wands ค่ะ เขาคนนั้นของเพื่อนๆกับเพื่อนๆน่ะ น่าจะเป็นรักต่างวัยกันนะคะ ไม่เขาคนนั้นแก่กว่า ก็เพื่อนๆแก่กว่าเขานะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะ สำหรับตัวของเขาเองอ่ะ เพื่อนๆมองว่าเขา หรือเธออาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะลังเล ลังเลในตัวเองค่ะ ลังเลในตัวเอง ทำอะไรไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ใจจริงลึกๆของเขาคนนั้นนะคะ เขาอะ หรือเธออะ ก็มีใจให้คุณนะคะ เขามีใจให้คุณ แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ เก็บซ่อนไว้ค่ะ เก็บซ่อนปิดบังค่ะ เหมือนกับเป็นคนที่ เก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ในใจนะคะ ไม่บอกใคร ไม่บอกให้ใครรู้ค่ะ เก็บไว้ในหัวใจความรู้สึกที่มีต่อคุณ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ พี่นิสามองว่า คุณกับเขาอะรู้จักกันมาก่อนและความรู้สึกของคุณกับเขาอะที่เกิดขึ้นต่อกันน่ะเป็นความรู้สึกที่ต่างคนต่างเก็บไว้ในใจค่ะ จะด้วยเหตุผลที่ว่า คุณกับเขาอะอายุห่างกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับมันไม่สามารถบ่งบอกสถานะได้อะไรได้อะค่ะคือ มันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะอาจจะอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ที่ที่ ที่เขามีอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ เขาเองอ่ะ ก็รู้สึกทุกข์ทรมานนะคะ ทุกข์ทรมานที่จะต้องที่จะต้องปั้นหน้าปั้นตาต้องเสแสร้งต่อคุณนะคะว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลยหรือไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกับไม่อยากให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกในจริงๆในใจของเขานะคะ เนี่ยค่ะเขาเก็บความรู้สึกที่ทรมานหัวใจนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงอยากมาหาอยากมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้ แต่เขาก็ไม่จะไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ค่ะเขาน่ะ ชอบคุณนะคะ เขาชอบคุณเขาอยากที่จะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ แต่เขายังมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่เขายังเคลียร์ไม่ได้ค่ะ เขายังคงจะต้อง ต่อสู้กับอุปสรรคเหล่านี้ต่อไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆน่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเขาเพื่อนๆก็รอเขาหน่อยนะคะเพราะว่า ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาที่ไม่สามารถที่จะ เปิดเผยความรู้สึกเหล่านั้นต่อเพื่อนๆได้แต่พี่นิสากล้าพูดเลยว่าณเวลานี้เขาคนนี้ คิดถึงเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นกองที่สองนะคะ เป็นกองดอกพุธสีขาวนะคะ ชาวกองที่สอง ขอพลังงานไพ่จงเปิดให้รับรู้ด้วยนะคะว่าเขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆบ้างไหมนะคะ เขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงเขาเนี่ยหรือแอบมีใจหรือแอบชอบพอเขาอยู่เนี่ย เขาคิดถึงเพื่อนๆไหมนะคะ โอ้ เขาคนนี้ของเพื่อนๆเป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกเก่งนะคะเพื่อนๆค่ะ และเขาค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในชีวิตตอนนี้มากมายเชียวคือต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนอะไรหลายๆอย่าง นี่นะคะเขากำลังเจอปัญหา ที่ค่อนข้างหนักหน่วงเอาการอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะเขาจะต้องใช้สติปัญญาความรอบคอบเป็นอย่างมาก ที่จะต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ค่ะ ความรักของเขาที่มีต่อคุณนะคะมันเป็นความรักต่างวัยนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับเพื่อนๆกองที่หนึ่งเลยนะคะเนี่ยกองนี้ เป็นความรักต่างวัย มันเป็นความรักที่ เหมือนกับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกความรู้สึกแก่คุณ รู้สึกเขาจะเจออะไรที่หนักหนาในชีวิตเขาอยู่นะตอนนี้นะคะผู้ชายคนนี้ เหมือนกับกำลังจะพยายามดิ้นรนต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานที่เขาทำอยู่นะคะหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวบางเรื่อง เขาอะอยากจะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะแต่ว่า ถามว่าความพร้อมของเขานะตอนนี้ เขาก็ยังจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าอีกในหนึ่งเนี่ย ตัวเขาเองก็ยังจะต้องมีปัญหาส่วนตัวที่ต้องให้แก้ไขนะคะ ค่ะ คือณเวลานี้เขาโฟกัสเรื่องงานนะคะเรื่องงานมากๆโฟกัสเรื่องการทำมาหากินโฟกัสว่า ทำยังไงฉันจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพราะว่าการดำรงชีวิตของคนเราอ่ะมันต้องอาศัยปัจจัยนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เขาต้องแบกรับอยู่ณตอนนี้ก็คือเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเนี่ยค่ะ เขาคิดเรื่องเงินมากๆเลยคิดถึงคิดที่จะต้อง ทำงานหาเงินหาทองนะคะ ขอถามว่า เขาอะคิดถึงคุณบ้างไหม ในวันเวลาที่เราห่างไกลกัน ในวันเวลาที่เราไม่ได้เจอหน้ากันเพราะต่างคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เออโควิดนะคะต้องอยู่ในในโลกของตัวเองในโซนของตัวเองนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปเพ่นพ่านได้ตามอำเภอใจค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ในใจ ที่เขาไม่สามารถที่จะ พูดให้ใครฟังได้ ไม่สามารถที่จะ ไประบายให้กับใครฟังได้นะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่มีค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่มั่นคงต่อความรัก เขาอยากมามอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ อยากที่จะเขามองคุณคุณน่ะเป็นนางฟ้าของเขาเลยนะ เขามองคุณดีมากเลย เป็นคนที่เขาอะชอบมากๆค่ะ ค่ะ เขาชอบคุณนะคะ เขาคิดถึงขนาดว่าผู้หญิงคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ของฉัน ถ้าฉันจะเลือกแม่ของลูกสักคนนี้ก็น่าจะเป็นเธอนะ แต่เขาก็ยังเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้ยังไม่กล้าที่จะมามอบความรักความสัมพันธ์อะไรให้กับคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินค่ะ เรื่องการสร้างความพร้อมให้กับตัวเองในครอบครัวของเขานะคะ กองที่สองก็ออกมาดีมากค่ะ พี่นิสาก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ชาวกองที่สองนะคะต่อไปเป็นพลังงานของเพื่อนๆกองที่สามนะคะ เพื่อนๆที่จะเลือกดอกอัญชัน ค่อนข้างสีจะกลมกลืนกันนี่นะคะ สีม่วงเหมือนกันค่ะ โทนสีม่วงนะคะ แต่อัญชัน อัญชันกับผ้าปูของพี่นิสาสีกลมกลืนใกล้เคียงกันมากเลย ชาวกองที่สามที่เลือกดอกอัญชันนะคะ อยากจะถามว่าเขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆกองที่สามของเราบ้างไหมนะคะเขาคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยได้อยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ เคยพูดคุยหยอกล้อ เคยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนร่วมงานหรือฐานะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้นะคะ พี่นิสาว่าเพื่อนๆกับเขาคนนั้นน่ะ อยู่ในช่วงที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัด คนละประเทศก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เขากับเพื่อนๆอยู่ห่างไกลกันค่ะในขณะที่เขากำลังเหน็บหนาวเยือกเย็น เขาเฝ้าเหม่อมอง รอคอยว่าวันใดจะได้มาเจอกับเพื่อนๆอีกนะคะ ความรักของเขากับเพื่อนๆนี่พี่นิสาบอกมองว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆกับเขามีต่อกันอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยความจำเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอ่ะจะต้องมีภาระหน้าที่ตรงนี้ทำให้เขาก็กับเพื่อนๆต้องต้องแยกจากกันนะคะ เขาต้องไปต่อสู้กับชีวิต ต้องไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ตอนนี้ค่ะ เขา เพื่อไปเพื่อพัฒนาตัวของเขาเอง ไปเพื่อ ทำให้ชีวิตวันข้างหน้ามันดีขึ้นนะคะ ไปเพื่อ ที่จะให้ชีวิตของเขาเจอกับสิ่งที่ดีงาม เจอกับ อะไรที่ดีๆต่อไปในวันข้างหน้านะคะ ค่ะ เขาต้องออกเดินทางค่ะ เขาต้องเดินทาง เขาต้องไปแสวงหาวิชาความรู้ แสวงหาเงินทองนะคะ เขา จะไปเพื่อชัยชนะของตัวเขาเอง ไปเพื่อความสำเร็จของเขาเองนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นมากกล้าหาญและก็ต่อสู้ค่ะ ตอนนี้อ่ะ เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ เขาสำหรับเรื่องในหัวใจของเขาเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะบอกใครได้เลย เขาไม่สามารถที่จะ อธิบายให้ใครฟังได้ว่าความรู้สึกที่เขาคิดถึงเพื่อนๆน่ะ มันมีมากมายเพียงใดนะคะ ดูภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนเข้มแข็งในหน้าที่การงาน และเขาก็ ต่อสู้มากมายค่ะ แต่เขาคิดถึงเพื่อนๆมากเลย เห็นนะคะ เพื่อนๆเป็นเจ้าหญิงน้อยๆของเขาเลยนะคะ เขา เป็นหนึ่งในดวงใจของเขาเลยค่ะ เขามองเพื่อนๆสวยงาม สูงค่ามากในสายตาของเขา แต่ณวันนี้อ่ะ เขาต้องทำตัวเองให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน และเขาก็จะมาหยิบยื่น ช่วยหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์เหล่านี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆวางใจได้เลยค่ะว่ากองที่สามเนี่ย เขาคิดถึงเพื่อนๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาก็ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ เขาก็จะมาหยิบยื่นความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะเพื่อนๆเป็นหนึ่งในดวงใจของเขาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่นิสาก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของพี่นิสานะคะ ขอบคุณที่ติดตามพี่นิสา พี่นิสาก็ ฝากช่องของพี่นิสาไว้ด้วย พี่นิสาจะพยายามปรับปรุงช่องของพี่นิสานะคะ บางที พี่นิสาห่างหายไปไม่ได้ว่าพี่พี่นิสาจะไม่มาอัปเดตอะไร พี่นิสาไม่ค่อยสบายค่ะ เพราะว่าก็ต้องไปดูแลตัวเองนะคะ อีกอย่างเสียงหายค่ะ ช่วงนั้นเสียงไม่มีเลย ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ